ผมได้เห็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชจีโน่ เลตติเอรีในออนไลน์นะครับ เขาบอกนะครับว่าถ้าคุณดูเกมวันนี้จะเห็นเลยว่าจังหวะฟุตบอลของทีมเคลีกเร็วมาก ในขณะที่ทีมไทยลีกเล่นกันช้า นี่คือสิ่งที่ผมต้องการเปลี่ยนแปลง เราเห็นอะไรไหม แม้แต่โค้ชนะครับ โค้ชที่แบบเป็นต่างชาติแล้วแบบเข้ามาทำทีมสโมสรในไทยอ่ะพอเขาแบบไปเจอทีมระดับเอเชียนะครับ อันนี้คือเขาพูดถึงว่าแมตช์ที่เมืองทองไปเจอทีมในเกาหลีใต้ทีมไหนสักทีมนะครับ แข่งระดับเอเชีย แล้วแบบแพ้ 4-1 มั้ง แล้วแบบโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนจะสู้ไม่ได้นะ ทั้งที่เมืองทองก็มีโอกาสจังหวะยิงประตูหลายครั้งนะครับ คือมีโอกาสแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยมาแสดงถึงความต่างชั้น ความเหนือชั้น และก็ความแตกต่างระหว่างไทยลีกกับเคลีกนะครับ เราเห็นไหม เวลาที่เราอยากจะแบบพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสามารถนักบอลเราไม่สามารถพัฒนาแล้วแบบให้ตัวเองเก่งขึ้นได้อย่างเดียวแล้ว หลายคนจะตั้งเป้าพี่ผมอยากเล่นบอลเก่ง พี่ผมอยากจะแบบฟิตขึ้น พี่ผมอยากจะชนะอีกฝ่ายได้ สุดท้ายเป็นไงรู้ป่ะสุดท้ายมันไม่พอ เพราะว่านักบอลแต่ละคนในประเทศเชื่อผมไหมทุกคนก็อยากจะเก่งขึ้น อยากจะติดสโมสรติดทีมชาตินู่นนี่นั่น แต่เมื่อเขาติดทีมชาติติดสโมสรแข่งในรายการระดับเอเชียระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เขาเจอทีมเหล่านี้เป็นไงครับ มันก็เป็นงานยากอยู่ แปลกว่าแบบเราพัฒนาฟุตบอลแล้วนี่ก็มีลีกแข่งมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมแบบสู้อีกฝ่ายไม่ได้ เราไม่ได้พัฒนาเรื่องของจังหวะในการเล่นฟุตบอลที่เร็วขึ้น อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่มันมีหลายอย่างแหละ เช่นบอลเยาวชนต้องพัฒนา นู่นนี่นั่นหรือกระจายไม่ทั่วถึงอะไรก็ตามแต่หลักๆที่โค้ชเขาพูดถึงคือจังหวะฟุตบอลไทยลีกยังเล่นกันช้าอยู่ ใครก็จริงบ้างใครแบบติดตามทีมไหนในไทยลีกสังเกตดิ สังเกตนะครับเราจะรู้สึกโอ้โหทำไมมันเล่นช้าจังทำไมอึดอัดจังเอ้ยนี่ไงตัวว่างๆทำไมไม่ส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ต้องไปโทษนักบอลนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปโทษโค้ชนะครับเพราะอะไรนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการวางแผนระยะยาว แบบว่าไงหน่วยงานใหญ่อะจะต้องแบบมาคุมเลยว่าเฮ้ยเล่นเร็วนะเล่นเร็วยังไง ส่งบอลรับบอลเร็วขึ้นพลิกบอลเร็วขึ้นใช้ <laughs> ทิศทางไปทิศทางหลากหลายทิศทางมากขึ้น ออกตัวเร็วขึ้นนู่นนี่นั่นออกตัวเร็วขึ้นยังไงสร้างจังหวะเร็วขึ้นยังไงร่วมเล่นกันเร็วขึ้นยังไงก็ต้องไปบอกเขาใส่รายละเอียดไปสอนไปแบบอบรมอ่ะแบบเป็นรายละเอียดที่ต้องรู้องค์ประกอบทั้งหมดจริงๆนะเพราะสุดท้ายมันจะนำมาสู่ตรงนี้ไง ว่าพอเจอทีมระดับเอเชียแล้วอ่ะนักบอลเราจะได้สู้ได้และอีกอย่างหนึ่งเวลาเจอทีมด้วยกันเองอ่ะก็ได้รู้ไงอ๋อ จากที่ได้รับความรู้จากทางหน่วยงานใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าต้องมีการก้าวเท้าเร็วมีการฝึกอย่างนี้นะฝึกสเต็ปเท้าต้องกินอันนี้นะต้องใช้วิสากีฬานี้นะการเคลื่อนไหวอย่างนี้เคลื่อนที่อย่างนี้เห็นป่ะแล้วทุกทีมก็มีความรู้มากขึ้นไงแล้วก็ไปบอกเลยว่าอ๋อทีมเนี้ยทีมเราจะเล่น pressing อีกฝ่ายจะเล่นตั้งรับให้เร็วเปลี่ยนจากรุกเป็นรับให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ฝึกสร้างสถานการณ์ไงแบบ สังเกตว่าแบบเวลาที่นักบอลไทยหรือเราเจอคู่ต่อสู้ ลุมแย่ง 3-4 คนอย่างเงี้ย แบบปิดพื้นที่ปิดเพื่อนที่จะส่งประกบเพื่อนเราเราไปไม่เป็นเราคิดช้าทำช้าเราทำอะไรไม่ถูกถูกป่ะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเจอบ่อยๆไม่ใช่แบบเจอเกมใหญ่ทีนึงแล้วก็ค่อยมาคิดได้อีกทีนึง มันเหมือนกับว่าไงมันเหมือนว่าได้เจอบ่อยๆอ่ะมันก็ตื่นเต้นมันก็ยังไม่คล่องนะครับยังไม่ชำนาญยังไม่นิ่งดังนั้นเนี่ยโค้ชต่างชาตินะครับโค้ชจีโน่เขาแบบอุตส่าห์บอกตรงๆแล้วนะว่า เราเล่นกันช้าไม่เขาไม่ได้ด่านะครับเขาเหมือนกับพูดตามความจริงอ่ะซึ่งมันเป็นความจริงไหมล่ะคือถ้าเกิดง่ายๆคือถ้าพัฒนาได้สุดท้ายคือมันเกิดผลดีถูกไหมเนี่ยเขายังบอกจังหวะฟุตบอลไทยลีกเล่นกันช้าเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเขาก็พยายามพัฒนาและเปลี่ยนแปลงแต่เขาคนเดียวเอาไม่พอนะครับทุกทีมต้องเอาด้วยต้องเล่นด้วย มันจะได้มีผลงานที่ดีไง สมมติผมเป็นโค้ชทีมใดทีมหนึ่งในไทยลีกอย่างเงี้ยผมก็มานั่งปวดหัวอีกว่าเอาเฮ้ย ไม่ได้สร้างสถานการณ์ให้นักบอลแบบคิดเร็วทำเร็ว มีการอะไรครับเล่นจังหวะฟุตบอลด้วยความเร็วรับบอลส่งบอลเร็วเราอยากให้นักบอลทำอย่างนั้นน่ะเราอยากให้นักบอลเล่นเร็วถูกป่ะเราอยากให้นักบอลเล่นเร็วอ่ะซึ่งมันดีจริงนะครับแต่นักบอลเขาไม่รู้ หรือทีมอื่นไม่รู้นั่นคือสิ่งที่อะไรครับต้องหาความรู้ตรงนี้มาให้กับแต่ละทีมให้ได้เอาแบบความรู้แบบก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีความรู้อ่ะหมายถึงทุกคนที่แบบอยู่ในหน่วยงานใหญ่ทุกคนที่แบบเรียนจบสูงมาระดับโค้ชหรือใครมานะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้แบบว่าไงผมไม่ได้เป็นโค้ชที่เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็แค่รู้ส่วนหนึ่งจากประสบการณ์จากที่ผมได้เรียนรู้มาจากอบรมที่ต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เห็นองค์ภาพรวมใหญ่คือคนที่แบบมีความรู้ระดับสูงเหล่านี้ซึ่งอาจจะเหนือกว่าผมและอาจจะเหนือกว่าทุกคนและจะเป็นทุกคนก็ได้ดังนั้นนะครับเราได้ข้อคิดแล้วนะว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะแบบเล่นบอลเก่งอย่างเดียวได้แล้วนะเป้าหมายเนี่ยเราต้องเหนือชั้นเราต้องเจ๋งกว่า จังหวะฟุตบอลต้องเร็วกว่าดีกว่าเทพกว่าไม่ว่าจะแบบไม่ใช่แค่ส่งนะไม่ใช่แค่ส่งบอลนะครับเลี้ยงบอลด้วยอย่างอื่นด้วยออกตัวเร็ว pressing เร็วเปลี่ยนจากรับไปรุกรุกไปรับเร็วครอบครองบอลด้วยความรวดเร็วรับบอลส่งบอลทำยังไงไม่ให้อีกฝ่ายแบบ pressing มาแบบ 3-4 คนแต่ก็แย่งไม่ได้อะเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแบบง่ายๆครับคือคู่ต่อสู้เข้าบอลเรามาหนึ่งเข้ามา 2-3 คนอ่ะเราไปไม่เป็นถูกป่ะนั่นแหละนี่คือจังหวะที่เราต้องเอาให้อยู่เราต้องแบบนิ่งเราต้องใจเย็นแล้วคิดเร็วทำเร็วรู้เลยว่าอ้าว3คนนี้ฉันฝึกมาแล้วอ๋ออย่างนี้นี่เองใช้วิธีนี้ ใช้อะไรนะทิศทางแบบทิศทางมุมมองแบบลิงชิมอนสนามใหญ่ซึ่งนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับให้แบบเรามีความคิดในการที่จะตัดสินใจเร็วขึ้นดีขึ้นก็หวังว่าสิ่งที่ผมแบบทำมาทั้งหมดน่ะจะช่วยให้ทุกคนแบบอย่างน้อยอะเร็วขึ้นอะเร็วด้านความคิดอะร่างกายอาจจะแบบไม่ได้เร็วเท่าซึ่งแบบมันมีรายละเอียดจริงๆนะครับเรื่องของการฝึกร่างกายให้เร็วอะแบบ plyometric พละกำลังกล้ามเนื้อความแข็งแรงกล้ามเนื้อความคล่องตัวแล้วไม่ใช่แค่ฝึกนะครับ <laughs> ฝึกแล้วต้องต่อยอดพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้ด้วยตามความเหมาะสมไม่ใช่แบบใส่หนักไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีขั้นตอนการฝึกนะครับดังนั้นทุกคนต้องตั้งเป้าหมายนะครับว่าเราจะต้องเล่นบอลได้อย่างเหนือชั้นเพราะเวลาที่เราเจอทีมที่เก่งกว่าคู่ต่อสู้เก่งกว่าเหนือชั้นระดับเอเชียเรามีโอกาสติดอะไรนะติดทีมชาติติดสโมสรใหญ่จะได้รู้ไงว่าเฮ้ยที่เราฝึกมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อรับมือกับตรงนี้แหละและการที่เราฝึกตรงนั้นเพื่อรับมือกับอะไรเกมระดับสูงนั้นเกมแบบเกมที่เราเล่นแถวบ้านน่ะ ไม่รู้นะ ใครเล่นแบบลีกสมัครเล่นลีกไหนหรือบอลเดินสาย เชื่อป่ะ เราจะเหนือชั้นโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องพิสูจน์ใครไม่ต้องบอกใครเลย ลงสนามไปอีกฝ่ายรู้แล้ว โอ้โห ของจริงอ่ะแม่งของจริง อย่างเงี้ย โดยที่เราแบบไม่ต้องบอกโอ้ฉันฝึกอันนี้มานะ ฉันมีความสามารถนะระวังให้ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่ต้องเลย เราก็แค่เล่นตามความสนุกของเรา มันเป็นเกมที่เราต้องสนุกและมีความสุขนะครับ ฟุตบอลน่ะ ส่วนการฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะมีความเหนื่อยความลำบาก นิดหน่อย แต่ตามความเหมาะสมเพื่อให้เรายกระดับการเล่นให้ดีขึ้น สังเกตเลยเราอยู่กับปัญหาเพื่อแก้ปัญหาที่แบบเจอในเกมจริงถูกป่ะ แล้วคอยดูนะครับ ทุกคนจะดีขึ้น เขาหวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โค้ชต่างชาติก็บอกเราแล้วนะครับ เรารู้ใช่ไหมว่าปัญหาของบอลไทยคืออะไร แล้วเราจะพัฒนาอะไร